โรงเรียนขุขันธ์ ภูมิใจนำเสนอ ผลงานรางวัล ครูยิ่งคุณ มูลนิธิสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ของนายทวีศิลป์ อสิพงษ์ครูผู้สร้างโอกาส ครูผู้สร้างแรงบันดาลใจ ครูนักคิดนักกิจกรรม และครูผู้เชื่อมั่นในสุนทรียภาพและพลังทางภาษา อุดมคติความเป็นครู มีคำพูดสองอย่างที่ครูทวีศิลป์ใช้เป็นแนวทางการใช้ชีวิตความเป็นครูคือ 1. ชีวิตควรมีอยู่เพื่อทำสิ่งยากๆที่คนทั่วไปทำไม่ได้นั้นมากกว่า และ 2. การทำงานหนักคือดอกไม้แห่งชีวิต เพราะเชื่อว่า งานหนักคือดอกไม้แห่งชีวิต และเชื่อว่าชีวิตควรมีอยู่เพื่อทำงานยากๆ ดังนั้น ต่อไปนี้จึงเป็นงานหนักและยาก ที่ครูทวีศิลป์ได้ทำมาตลอดชีวิตความเป็นครู และเป็นผลงานที่ทำให้ได้รับรางวัลครูยิ่งคุณ เปลี่ยนเด็กกลุ่มชายขอบเปราะบางให้เข้มแข็งและสำเร็จ สภาพจริงในโรงเรียนคือ จะมีนักเรียนอยู่ 3 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มเก่ง กลุ่มปานกลาง และกลุ่มอ่อน ซึ่งโดยมากแล้ว กลุ่มที่มักจะไม่ค่อยได้รับโอกาสคือนักเรียนกลุ่มอ่อน ซึ่งเป็นเด็กชายขอบในโรงเรียนที่มีความเปราะบาง โดยปัจจัยที่ทำให้เกิดความเปราะบางได้แก่ ความสามารถด้านการเรียนรู้ที่ทำให้มีผลการเรียนต่ำ ฐานะยากจน หลายคนองค์ประกอบครอบครัวไม่สมบูรณ์ พ่อแม่หย่าร้าง ขาดความอบอุ่น บางคนใช้ชีวิตอยู่ตามลำพัง ทั้งหมดนี้นำไปสู่พฤติกรรมเสี่ยง ทั้งยาเสพติด ติดเกม ความรุนแรง สภาพข้างต้น ครูทวีศิลป์จึงได้คิดและจัดกิจกรรมค่ายติวเข้มเตรียมสอบโรงเรียนทหาร ทั้งนี้เพราะเห็นว่าถ้านักเรียนสอบได้โรงเรียนทหาร ความมั่นคงในชีวิต ทั้งอาชีพ รายได้ สวัสดิการต่างๆ ก็จะเกิดขึ้นในทันที ค่ายติวเข้มสอบเข้าโรงเรียนทหาร เป็นค่ายกินนอนอยู่ประจำที่โรงเรียน ใช้เวลาประมาณ 3 เดือน ผู้เข้าค่ายเป็นนักเรียนชั้นม.6 ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กกลุ่มเปราะบางดังที่ได้กล่าวข้างต้น โดยเกือบทุกคนมีผลการเรียนต่ำ หลายคนมีผลการเรียนระดับศูนย์ หรือติดศูนย์ค้างสะสม 20-40 รายวิชา บางคนติดยาเสพติด เคยมีหนึ่งคนที่เสพยาบ้ามากถึงวันละ 15 เม็ด บางคนติดเกมอย่างรุนแรง การจัดกิจกรรมค่ายเตรียมสอบเข้าโรงเรียนทหาร ครูทวีศิลป์เป็นผู้ออกแบบและรับผิดชอบกำกับดูแล โดยเน้นสร้างวินัยความแข็งแกร่งทางใจ ควบคู่กับความรู้ที่ใช้ในการสอบ ทั้งนี้ได้เป็นผู้ประสานงานวิทยากร และเป็นวิทยากรสอนวิชาภาษาไทยด้วยตนเอง รวมถึงการดูแลสภาพชีวิตความเป็นอยู่ โดยตลอด 3 เดือน ครูทวีศิลป์จะตื่นนอนเวลา 3 นาฬิกาทุกวัน เพื่อจัดการภาระของครอบครัว จากนั้นก็เริ่มกิจกรรมค่ายในเวลา 4 นาฬิกา โดยในภาคเช้าตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา นักเรียนจะตื่นอ่านหนังสือทบทวนความรู้ จากนั้นเวลา 5 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา จะเป็นกิจกรรมเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกาย แล้วเข้าเรียนตามตารางจนถึงภาคกลางคืน เสร็จสิ้นในเวลา 21 นาฬิกา ในส่วนภาคกลางคืน หลังเรียนเสร็จ ครูทวีศิลป์จะประชุมและจัดกิจกรรมเสริม โดยเน้นการสื่อสารเชิงบวกเพื่อเสริมแรง สร้างกำลังใจ และเติมไฟฝันให้แต่ละคนมีจิตใจแข็งแกร่ง ยืนหยัดต่อสู้จนประสบความสำเร็จ โดยสรุป ในค่ายเตรียมสอบโรงเรียนทหาร ครูทวีศิลป์จะอยู่กับนักเรียนตลอดเวลา ตื่นเวลา 3 นาฬิกา เลิกกิจกรรมเวลา 22 นาฬิกา เป็นกิจวัตรตลอด 3 เดือน ตลอดระยะเวลา 14 ปี ที่จัดค่ายเตรียมสอบโรงเรียนทหาร มีนักเรียนกลุ่มชายขอบเปราะบาง สอบเข้าเรียนต่อโรงเรียนชุมพลทหารเรือได้ประมาณ 200 คน นายสิบทหารบก 100 คน จ่าอากาศ 50 คน นายสิบตำรวจ 50 คน นักเรียนทุกคนได้ชีวิตใหม่ ได้ความมั่นคงในชีวิต จากคนที่จะเป็นภาระของครอบครัว เป็นภาระของสังคม แต่ได้กลับกลายเป็นเสาหลักของครอบครัว กลายเป็นคนดีของสังคม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ครูทวีศิลป์ได้ส่งกำลังพลที่มีคุณภาพให้กองทัพไทย ดังจะเห็นได้จากการต่อยอดในอาชีพทหาร เช่น การอบรมหลักสูตรหน่วยซีลหรือหน่วยทำลายใต้น้ำจู่โจม ซึ่งเป็นหน่วยที่ได้รับการฝึกที่หนักที่สุด ในบรรดาหน่วยรบพิเศษของทุกเหล่าทัพ โดยในแต่ละปีจะมีนักเรียนจากโรงเรียนขุขันธ์จบหลักสูตรนี้ และถ้าเทียบเป็นร้อยละ ก็จะมากกว่าที่อื่น เช่น ในปี 2563 มีผู้ผ่านหลักสูตรซีล 15 คน ใน 15 คนนี้เป็นนักเรียนโรงเรียนขุขันธ์ 3 คน สิ่งนี้ย่อมแสดงว่า พื้นฐานด้านวินัยและความเป็นนักสู้ ที่ครูทวีศิลป์ได้สร้างไว้ตั้งแต่การเข้าค่าย ได้ผลิดอกออกผลให้นักเรียนเป็นกำลังพลที่มีคุณภาพ ให้กองทัพไทยและสังคมไทย เปลี่ยนชีวิตผิดพลาดให้เป็นชีวิตใหม่ ในฐานะครูฝ่ายปกครอง ครูทวีศิลป์เชื่อว่าอำนาจทำให้เด็กกลัวโรงเรียน และไม่เกิดการเรียนรู้ แต่ความรักจะทำให้เด็กรักโรงเรียน และถ้าสามารถทำให้นักเรียนทุกคนรักโรงเรียนได้ ปัญหาด้านพฤติกรรมต่างๆ จะไม่เกิดขึ้น ขณะเดียวกัน เมื่อไม่เกิดปัญหาพฤติกรรม ความรักนี้ก็จะปลดปล่อยพลังสร้างสรรค์ ให้นักเรียนคิดและทำแต่สิ่งที่ดีงาม จากความเชื่อนี้ ครูทวีศิลป์จึงได้ใช้แนวคิด โครงสร้างกำหนดคุณสมบัติ จัดระบบพี่ดูแลน้อง เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนักเรียน โดยยึดแนวทางวินัยเชิงบวก ทั้งต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ โดยตลอดทั้งปี นักเรียนทุกคนจะใช้ชีวิตอยู่ภายใต้โครงสร้างของความรัก ระหว่างพี่กับน้อง คุณครูกับโรงเรียน โดยตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าสู่โรงเรียน นักเรียนจะเกิดความประทับใจแรกพบ ด้วยกิจกรรมค่ายกลุ่มสัมพันธ์รับขวัญน้องใหม่ จากนั้นจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขผ่านกิจกรรมพี่ห้องน้องเลขที่ และจะอบอุ่นตราตรึงประทับใจ เมื่อจบการศึกษาผ่านกิจกรรมวันอำลาสถาบัน ความสำเร็จของระบบพี่ดูแลน้อง ได้ทำให้ปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆของนักเรียนลดลง โดยเฉพาะปัญหาในช่วงความเป็นวัยรุ่น เช่น การทะเลาะวิวาทรุนแรง ที่ไม่ปรากฏมาเป็นเวลา10 กว่าปี ในส่วนการดูแลนักเรียนที่มีปัญหาพฤติกรรม ครูทวีศิลป์ได้น้อมนำเอาพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่พระราชทานไว้ว่า ไม่มีเด็กคนใดต้องการทำตัวให้ตกต่ำ เมื่อเป็นเช่นนี้ หน้าที่ครูคือพาเด็กออกมาจากที่ตกต่ำนั้น ครูทวีศิลป์ได้ใช้สิ่งนี้เป็นหลักในการทำงานฝ่ายปกครอง โดยได้คิดค้นโครงการวินัย 24 น ในส่วนการปฏิบัติหน้าที่ครูฝ่ายปกครอง ครูทวีศิลป์มีแนวทางอันแน่วแน่ว่า จะต้องไม่มีเด็กออกจากระบบโรงเรียน เพราะการให้เด็กออกจากโรงเรียนนั้นเป็นเรื่องง่าย แต่ถ้าเด็กออกจากโรงเรียนแล้วใครจะสอน ในเมื่อโรงเรียนที่มีหน้าที่สอนแต่ไม่ทำหน้าที่ของตนเอง เด็กที่ออกไปจะเป็นคนดีหรือเป็นภาระให้สังคม ด้วยเหตุนี้ เมื่อพบเด็กที่มีปัญหาพฤติกรรม ครูทวีศิลป์จะใช้หลักจิตวิทยา หลักพฤติกรรมสังคม และใช้เวลาพูดคุย โดยเฉพาะการฟังเสียงของเด็ก เพื่อเปิดพื้นที่ทางความรู้สึก จากนั้นจึงได้หาทางออกด้วยกิจกรรมต่างๆ โดยความร่วมมือทั้งครูที่ปรึกษาและผู้ปกครอง ผลจากการปฏิบัติตามแนวทางนี้ นักเรียนที่มีปัญหาพฤติกรรมไม่ว่าจะเรื่องใด ต่างได้รับการดูแลช่วยเหลือให้มีชีวิตที่ดีขึ้น เช่น มีนักเรียนหนึ่งคนที่เป็นเด็กเกเรที่สุดในโรงเรียน แต่เพราะการดูแลจากครูทวีศิลป์นักเรียนคนนี้ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานสภานักเรียน ได้ทำงานให้โรงเรียน และทำให้สภานักเรียนโรงเรียนขุขันธ์มีความก้าวหน้าสร้างชื่อเสียงเป็นที่ประจักษ์ และนับจากวันที่เป็นประธานสภานักเรียนจนกระทั่งวันนี้ นักเรียนคนนี้ก็ยังเป็นผู้ทำงานเสียสละและอุทิศตนเพื่อสังคม เปลี่ยนห้องเรียนภาษาไทยให้มีชีวิต ครูทวีศิลป์เน้นการสอนที่สนุก ทำห้องเรียนให้มีชีวิต สอดแทรกเนื้อหาตามแผนการสอน สร้างโอกาสให้ผู้เรียนกล้าคิด กล้าแสดงออก กล้าที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แต่ก็ยังพบผู้เรียนยังมีปัญหาเรื่องการอ่านหนังสือ เหตุผลหลักคือ การไม่ชอบอ่านหนังสือ และอีกส่วนหนึ่งเกิดจากการอ่านหนังสือไม่หลากหลาย ครูทวีศิลป์จึงจัดให้มีกิจกรรม เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นการอ่านหนังสือภายในโรงเรียนขึ้น โดยใช้นวัตกรรม การเปิดท้ายขายหนังสือ เพื่อเปลี่ยนแปลงเจตคติของนักเรียน ให้เห็นว่าการอ่านคือความสนุกรื่นรม และการอ่านเป็นพันธะไม่ใช่ภาระ โดยนวัตกรรมนี้ได้เผยแพร่ผ่านโทรทัศน์ครู และข่าวพลเมือง สถานีโทรทัศน์ไทย PBS นอกจากนี้ ครูทวีศิลป์ยังนำเสนอนวัตกรรมนี้ต่อนายธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งรัฐมนตรีได้แสดงความชื่นชมในแนวคิด และสนับสนุนให้มีการเผยแพร่นวัตกรรมนี้ต่อไป นอกจากผลงานด้านการเปลี่ยนแปลงชีวิตลูกศิษย์ดังที่กล่าวมา ในด้านสังคม ครูทวีศิลป์ก็เป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการทำงานเพื่อสังคม โดยมีผลงานโดดเด่นดังนี้ 22 ปีเด็กรักป่า ชุมชนการเรียนรู้เพื่อเปลี่ยนแปลงโลก ครูทวีศิลป์เป็นผู้นำการจัดโครงการเด็กรักป่า ซึ่งเป็นแนวร่วมเยาวชนเพื่อพิทักษ์ผืนป่าห้วยศาลา ป่าต้นน้ำผืนสุดท้ายของจังหวัดศรีสะเกษเพื่อให้เห็นคุณค่าและความสำคัญของธรรมชาติในท้องถิ่น โดยตลอดระยะเวลา 22 ปี ครูทวีศิลป์ได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนร่วมเป็นผู้พิทักษ์ผืนป่าห้วยศาลา ซึ่งในแต่ละปีมีผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก เช่น กิจกรรมค่ายเด็กรักป่า กิจกรรมปลูกป่าและสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อคืนความชุ่มชื้นให้ผืนป่า กิจกรรมรณรงค์และสื่อสารสาธารณะ ให้ผู้คนเห็นคุณค่าและความสำคัญของป่าห้วยศาลา ทั้งในโรงเรียนและชุมชน ภายในโครงการนั้น มีกิจกรรมเด็กรักป่าเยียวยานกบาดเจ็บ เพื่อเยียวยาความรู้สึกเติมเต็มความรักความอบอุ่นที่ขาด ให้สมาชิกเด็กรักป่าอยู่ด้วยกันด้วยความรักและการให้ทำให้ทุกคนได้รับการยอมรับและมีความสุข พร้อมกันนี้ยังเชื่อมโยงวิชาภาษาไทยเข้ากับวิชาธรรมชาติ โดยการจัดให้มีการทำหนังสือพิมพ์ค่าย กิจกรรมการเขียนบันทึกจากป่า กิจกรรมบทกวีต้นไม้ กิจกรรมประกวดละครหน้าขาว กิจกรรมการประกวดตำนานดอกไม้ทำให้นักเรียนได้รับความรู้ ความงามทางภาษา รวมไปถึงความงดงามทางธรรมชาติอีกด้วย แสงสีเสียงส่องตำนานเมืองขุขันธ์อีกหนึ่งผลงานชิ้นใหญ่ก็คือ ครูทวีศิลป์ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้เขียนบท และกำกับการแสดงแสงสีเสียงตำนานเมืองขุขันธ์ในปี 2560 ถึง 2562 โดยครูทวีศิลป์ได้ใช้ความสามารถของครูภาษาไทย ทั้งภาษา วรรณคดี และศิลปะการแสดงรังสรรค์ผลงาน โดยผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์ อัตลักษณ์ และภูมิปัญญาท้องถิ่น ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งได้รับคำชื่นชมจากชาวอำเภอขุขันธ์เป็นอย่างมาก การทำหน้าที่ครูที่ซ่อมคนที่เกือบจะพัง ไม่ให้เป็นภาระของสังคม สร้างคนให้มีอนาคต มีอาชีพหลากหลายสาขาอาชีพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพยาบาล และรับราชการทหารตำรวจ และคนเหล่านั้นสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุข จากการทำหน้าที่ต่างๆที่กล่าวมานี้ทำให้ครูทวีศิลป์ได้รับคำชื่นชมจากศิษย์เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และคนในชุมชนว่า เป็นครูผู้มีอุดมการณ์เสียสละ และอุทิศตนอย่างเต็มความรู้ความสามารถ ทั้งในเวลาราชการ และนอกเวลาราชการ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใด ๆ ความดีและผลงานทั้งหมด จึงทำให้ครูทวีศิลป์ อสิพงษ์ได้รับรางวัลครูยิ่งคุณ ของมูลนิธิสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ที่มีเป้าหมายการมอบรางวัลว่า เป็นครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์และเป็นผู้มีคุณูปการต่อวงการศึกษา ครูทวีศิลป์ อสิพงษ์จึงเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนขุขันธ์และเป็นต้นแบบการทำงานของครูที่หนักและยาก เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตลูกศิษย์ให้พบแต่ความดีงามสืบต่อไป